ตามรอยยุคลบาท มุ่งประกาศพระศาสนา เผยแผ่ธรรมองค์สัมมาเพื่อประชาบนแผ่นดิน ประกาศธรรมแม้ว่าจะไกลใกล้ ไม่ท้อใจแม้บางครั้งแสนเหนื่อยล้า ขอเดินตามรอยยุคลบาทพระศาสดาเพื่อมุ่งหน้า เผยแผ่ธรรมนำสิ่งดี เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจกับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ซึ่งตรงกับวันจันทร์ ที่สี่ เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบื้องต้นก็ต้องขอถวายการต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป แล้วก็เจริญพรต้อนรับญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคนได้พูดเกี่ยวกับลบล้างวิบากกรรม ด้วยการบริจาคทาน ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายชีวิตของเราที่ประสบพบเจอกับปัญหา กับเคราะห์กับกรรมกับสิ่งที่ไม่ดีกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนั่นเป็นผลพ่วงมาจากการที่เราได้สร้างกรรมไม่ดีไว้ เมื่อเราได้สร้างกรรมไม่ดีไว้วิบากกรรมมันก็เลยส่งผลให้เราต้องประสบพบเจอกับสิ่งเหล่านั้น เจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ประสบพบเจอกับภาวะอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ นั่นให้เข้าใจเสียว่า มันเกิดจากกรรมที่เราได้ทำมา ฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็เลยอยากจะพาเราท่านทั้งหลายได้มาลบล้างวิบากกรรม ด้วยการทำอะไรล่ะโยมก็ด้วยการบริจาคทานนั่นแหละ เพื่อที่จะเป็นการลบล้างวิบากกรรม ตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดีนะโยมนะ ดังที่พระอาจารย์พูดให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังเบื้องต้นแล้วว่าคนเราเกิดมาแตกต่างกันนั่นก็เป็นเพราะว่า เราสร้างกรรมนะ มาต่างกันนะกรรมมันก็เลยจัดสรรให้เราประสบพบเจอกับสิ่งต่างๆโดยเฉพาะถ้าทำกรรมไม่ดี มานะวิบากกรรมนะไม่ดีที่เราทำไว้มันก็จะส่งผลให้เราเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ชีวิตมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตจิตใจของเรา แล้วเราจะแก้ยังไงโยมก็ แก้ด้วยการบริจาคทานนี่แหละโยม ในการที่จะลบล้างวิบากกรรม เอ๊ะถามว่าบริจาคคือทานคืออะไรก็คือการทำบุญนั่นแหละเอ๊ะพระอาจารย์ทำบุญยังไงมันถึงจะลดล้างวิบากกรรม ของโยมได้อ่ะโยมฟังก็แล้วกันในค่ำคืนนี้มีคำตอบที่จะเล่าให้โยมได้ฟังแน่นอน โดยเฉพาะการบริจาคทานก็คือการนำของสิ่งหนึ่งสิ่งใดของตนที่หามาได้โดยชอบนะสละให้แก่ผู้อื่นนะเป็นกุศลกรรมอย่างหนึ่งนะโยมนะ การสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยนะ เป็นการสร้างผลบุญที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ตนเองนะสามารถใช้ลบล้างวิบากกรรมทั้งที่มีเจ้ากรรมนายเวรหรือไม่มีเจ้ากรรมนายเวรได้ทั้งสิ้นนะโยมนะ การบริจาคทานสามารถทำได้หลายทางหลายรูปแบบ แต่ควรดูด้วยว่าผู้ที่เราให้ทานไปนั้นเป็นเช่นไร ยิ่งเราทำกับผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์เท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้บุญบารมีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ข้อนี้โยมพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงกำหนดเอาไว้นะสาเหตุนี้เองจึงทำให้ชาวพุทธทั้งหลายนิยมทำบุญกับพระสงฆ์ เพราะเห็นว่า เพราะเห็นว่าทำแล้วจะได้บุญมากกว่า การทำทานกับผู้อื่น แต่ก็ใช่ว่าการทำบุญกับพระสงฆ์จะได้บุญมากแต่ทางเดียวนะโยมนะพระพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสไว้ว่าทานใดที่ทำแล้วยังเกิดประโยชน์แก่ผู้ที่รับทานไปมากเท่าไหร่ ผลบุญที่จะได้ก็มากตามไปด้วยฉันนั้น นะ นั่นคือพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เลือกผู้ควรที่จะทำทานเพื่อให้ทานที่ทำไปเกิดประโยชน์สูงสุด ยังให้เกิดความอิ่มเอิบที่ได้จากการทำทานอย่างแท้จริง การทำทานนะเพื่อสะเดาะเคราะห์โดยมากก็นิยมทำเพื่อแก้กรรมที่หนักหนาสาหัสในรูปแบบต่างๆทำเพื่อเป็นการสั่งสมบุญบารมีให้มากขึ้น หรือจะทำเพื่อเสริมดวงชะตาก็ได้นะโยมนะ เมื่อเกิดเคราะห์กรรมใดไม่ว่าจะเป็นกรรมหนักหรือกรรมเบาโบราณท่านแนะนำให้ใช้การบริจาคทาน หรือทำบุญนี่แหละโยมเพื่อส่งเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ เพราะการบริจาคทานหรือทำบุญยังให้เกิดประโยชน์ต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้มากก็ก่อให้เกิดกุศลผลบุญมากนะเมื่อกุศลผลบุญมีมากก็จะสามารถในการที่จะ ก็สามารถในการที่จะกดให้อกุศลกรรม ให้แสดงวิบากน้อยลง เมื่อกุศลมีมากก็สามารถเผื่อแผ่ไปแก่เจ้ากรรมนายเวรด้วยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ความอาฆาตมาตร้ายของเจ้ากรรมนายเวรนั้น ลดน้อยถอยลง นะเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้นก็จะอ่อนกำลังลง นะดังนั้นการบริจาคทานนั้นทำได้หลายอย่างด้วยกัน โดยเฉพาะทานที่พระอาจารย์กำลังบอกบุญที่ขึ้นหมายเลขบัญชีให้โยมได้เห็นอยู่นี้ก็คือ บุญถวายน้ำดื่มนะ น้ำดื่มนี่สำคัญแล้วก็จำเป็นต่อวัดอาตมาภาพอย่างมากเลยนะโยมนะเพราะวัดของเรามีพระมีเณรมีเยอะมีผู้ปฏิบัติธรรมมีโยมมาทำบุญตลอดแล้วก็มีช่างมาทำงาน นะ ฉะนั้นน้ำก็น้ำเป็นน้ำดื่มอย่างดีนะเป็นขวด นะตาสิงด้วยนะ วันเดือนหนึ่งก็สั่งหมดหลายร้อยแพ็คนะโยมนะ ฉะนั้นก็คนเราขาดข้าวนี่ สามสี่วันหรือว่าอดข้าว สามสี่วันก็อยู่ได้แต่ถ้าอดน้ำวันหนึ่งเนี่ยก็แทบจะไปไม่รอดแล้วโยม ฉะนั้นพระอาจารย์ก็เลยจะพาเราท่านทั้งหลายได้เอาบุญใหญ่ นี่ก็เป็นบุญหนึ่งที่จะ ลบล้างวิบากกรรมของเราได้ด้วยเช่นกัน ก็คือบุญถวายน้ำดื่มนะโยมนะ อานิสงส์ก็คือการงานก็จะมั่นคงการเงินก็จะมั่งคั่ง ชีวิตก็จะราบรื่นดุจดังสายน้ำที่หลั่งไหล โยมทางวัดของเราต้องการน้ำดื่มเป็นจำนวนมากนะเพื่อใช้บริโภคสำหรับพระภิกษุสามเณร อ่าแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมผู้ที่เดินทางมาร่วมบุญที่วัดป่าธรรมวงศารามของเราโยมก็สามารถร่วมทำบุญได้แพ็คละสี่สิบห้าบาทนะโยมนะ หรือโยมจะร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธาก็ร่วมได้ที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์ขึ้นให้นี้นะโยมนะ ร่วมบุญได้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ นะเวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงนั่นเอง อานิสงส์ที่จะได้ก็จะทำให้เงินทองไหลมาเทมาเงินทองหมุนเวียนมือได้คล่องมือ นะชีวิตมีแต่ความราบรื่นเหมือนดั่งสายน้ำจิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ดั่งน้ำนั่นเองฉะนั้นก็เอาบุญด้วยกันนะแพ็คละสี่สิบห้าบาทตั้งจิตอธิษฐานให้ดีค่อยกดโอนนะโยมนะ นี่ก็เป็นอีก หนทางหนึ่งโยม ที่มันจะเป็นการลดลบล้างวิบากกรรมนะ ให้กับเรานะฮะ มันก็มีหลายช่องทางด้วยกันอย่างเช่นการสร้างถนนหนทางก็เหมือนกันโยม ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์นะ เพื่อช่วยให้ปัญหาต่างๆที่แก้ไม่ได้หรือว่าแก้ไม่ตกนั้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนมากผู้ที่หวังจะหายจากโรคอัมพาตฟังดีๆนะโยมนะใครที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็แล้วแต่ ถ้าจะลดลบวิบากกรรมก็ให้สร้างถนนหนทางนะฮะ โดยเฉพาะคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็จะนิยมสะเดาะเคราะห์ด้วยวิธีการนี้เหมือนอ่าเหมือนกันเพราะการสร้างถนนนั้นโยมช่วยให้ผู้อื่นนี่เดินทางสะดวก ไปไหนมาไหนได้โดยง่าย เมื่อทำบ่อยๆเข้าเนี่ยโยมกุศลเหล่านั้นก็อาจจะส่งผลให้ทุเลาจากโรค ทำการกายภาพบำบัดก็ได้ดั่งใจ หรือหากเกิดจากเคราะห์กรรมที่ไม่หนักหนาสาหัสนักโยมก็อาจจะส่งผลให้หายจากโรคอัมพาตได้ นอกจากนั้นโยมการสะเดาะเคราะห์ด้วยวิธีนี้ยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน ศัตรูคู่อาฆาตที่คอยปัดแข้งปัดขาหรือบารมี เหนือเราก็จะลดอำนาจลงไป ทำให้หน้าที่การงานนี่เจริญ รุ่งเรืองธุรกิจที่พบทางตันก็จะเห็นทางออกได้โดยง่าย นี่คือ อานิสงส์ ของการสร้างถนนหนทางมันจะเป็นการลบล้างวิบากกรรมให้กับเรา นะฮะ หรือแม้แต่การบริจาคโลหิตหรือว่าอวัยวะก็ตามโยมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งในการที่จะลบล้างวิบากกรรม นะฮะ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าท่านทรงเทศนาเป็นชาดกนะไว้กันหนึ่งก็คืออดีตชาติที่ทรงบริจาคดวงตาทั้งสองข้างให้แก่พราหมณ์ตาบอด ซึ่งเป็นท้าวสักกะเทวราชจำแรงกายลงมาเพื่อที่จะทดสอบ แล้วก็ทรงกล่าวไว้ว่าการสละอวัยวะที่เป็นของสำคัญของร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะเป็นการสละของรักของหวงให้แก่ผู้อื่น เหมือนเป็นการยืดอายุช่วยให้พ้นจากความเป็นความตาย ยังให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ที่ได้รับดังนั้นโยมเมื่อทำแล้วจะได้บุญมาก นะฮะ ดังที่พระพุทธเจ้าได้รับตาทิพย์สามารถ มองเห็นทั่วโลกนะเป็นการตอบแทนนะเพียงเพราะบริจาคดวงตาให้แก่พราหมณ์ตาบอดในครั้งนี้ การบริจาคสิ่งของเหล่านี้ยอมจึงเหมือนช่วยต่ออายุตนเอง ทำให้อายุยืน และไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะแล้วก็เป็นการสะสมบุญที่ได้กำลังมาก นะฮะสามารถส่งผลไปได้ถึงภพหน้า นะฮะ ช่วยให้ร่างกายครบอาการสามสิบสองไม่พิกลพิการรูปร่างหน้าตาก็จะดีจะสะอาดสะอ้าน หล่อก็จะหล่อเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี สวยก็จะสวยเหมือนแม่วิสาขาหล่อก็จะหล่อเหมือนอนาถบินอนาถบิณฑิกะเศรษฐีดูดีก็จะดูดีเหมือนพ่อครูประเสริฐนี่แหละโยม <laughs> นะฮะนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเป็นการลบล้างวิบากกรรมให้กับเรา นะฮะ ฉะนั้น เราทำได้เราก็ทำนะโยมนะ และโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้นี่เป็นวันสำคัญของชาติเป็นวันชาติด้วยนะโยมนะเป็นวันคล้าย วันพระราชสมภพของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะโยมเนาะ เป็นวันชาติวันพ่อแห่งชาติด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะห้าธันวาในวันพ่อแห่งชาติวันชาติด้วย ฉะนั้นเรามาทำบุญทำความดีกันนะโยมนะทำบุญทำความดีอะไรที่พระอาจารย์กำลังพาเราท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญกันนี้ก็คือบุญถวายน้ำดื่ม ให้กับพระภิกษุสามเณรนะแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมตลอดทั้งผู้ที่เดินสายมาทำบุญที่วัดป่าธรรมวงศารามของเรา ได้มีน้ำดื่มน้ำฉันน้ำกิน น้ำใช้ นะฮะโยมก็สามารถร่วมทำบุญได้จำนวนแพ็คละ สี่สิบห้าบาทนะฮะหรือโยมจะร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธาก็ร่วมบุญได้ที่กสิกรไทยหมายเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอนี้ตั้งจิตอธิษฐานได้โยมค่อยโอน หรือใครจะร่วมบุญก็ร่วมบุญได้จนถึงพรุ่งนี้เวลา สิบสองนาฬิกานะฮะเหลือเวลาเที่ยงนั่นเองพระอาจารย์ก็จะสรุปยอดหรือว่าปิดยอดการทำบุญ แล้วก็จะให้ แม่นาของเรานี้ได้โทรศัพท์สั่งน้ำดื่มตาสิงให้มาส่งที่วัดของเรา นะครับเอาบุญด้วยกันนะโยมนะอย่าตกขบวนบุญนะ แล้วก็ช่วยแชร์ไปด้วยนะโยมนะบอกข่าวบุญตัวนี้เอาบุญตัวนี้ไปบอกพี่บอกน้องบอกเพื่อนบอกคนรักบอกครอบครัวเราด้วยทำในนามของครอบครัวเราก็ได้โยม นะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพื่อที่จะได้อานิสงส์ดังที่พระอาจารย์ว่าก็คือ บุญนี้มันก็จะส่งผลให้เราท่านทั้งหลาย ทำให้เงินทองไหลมาเทมาเงินทองหมุนเวียนได้คล่องมือชีวิตมีแต่ความราบรื่นเหมือนดั่งสายน้ำจิตใจใสสะอาดเหมือนดั่งน้ำบริสุทธิ์ นะแล้วก็เป็นบุญที่จะ ทำให้เราท่านทั้งหลายได้อานิสงส์ก็คือ การงานมั่งมั่งคงการงานมั่นคงการเงินมั่งคั่งชีวิตราบรื่นดุจดั่งสายน้ำที่หลั่งไหลนั่นเองนะครับก็เอาบุญด้วยกันนะครับ ขออภัยนะโยมนะ ขออภัยนะขอสวมหมวกนะโยมนะอาจจะดูไม่สุภาพ แต่แอร์มันตกที่ศีรษะโกนหัวใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ประจำอาตมาภาพ ใส่ไม่ใช่ต้องการเพื่อเท่นะโยมนะแต่ต้องการเพื่อที่จะไม่ให้เป็นหวัด ไม่ให้น้ำมูกไหล อ่ะทีนี้วกเข้ามาหาธรรมะของเราต่อนะ อ่าต่อมาอ่าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะลบล้างวิบากกรรม ด้วยการบริจาคโลงศพ ให้ศพไม่มีญาติ โยมการสะเดาะเคราะห์ด้วยการนอนในโลงศพไม่เกิดประโยชน์ เพราะไม่ได้สร้างกุศลกรรมให้เกิดขึ้นแต่อย่างใด ตรงกันข้ามโยมกับการบริจาคโลงศพนี่ นะไม่ได้เอาโลงศพมานอนแต่เอามาบริจาคให้แก่ศพไร้ญาติ หรือผู้ที่มีฐานะยากจนเนี่ยการกระทำนี้โยมเป็นการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะ จึงถือว่าเป็นการสร้างกุศลกรรมผลบุญที่ได้รับจากการบริจาคโลงศพนั้นก็จะเป็นในแง่ของการต่ออายุ แล้วก็การเพิ่มอาเพิ่มทรัพย์ให้ในบั้นปลายชีวิต ที่ยกมาเป็นตัวอย่างนั้นโยมคือนิยมทำกันมาก นะฮะเพราะได้บุญได้กุศลมาก แต่จริงๆแล้วโยมการบริจาคนี่ยังทำได้มากมายหลายอย่างนะการที่เราสละของของตนเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ใดผู้หนึ่งแล้วถือว่าเป็นการสร้างกุศลทั้งนั้นไม่ว่าผู้รับจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นผลบุญมากน้อยเท่าใดแต่การที่เรารู้จักเสียสละประโยชน์ของตนเพื่อผู้อื่นนิยม เหมือนเป็นการฝึกตนให้รู้จักการเสียสละ การรู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแม้เราจะไม่รู้ว่าผลบุญนั้นจะเกิดขึ้นกับเราในวันใดแต่อย่างน้อยโยม ก็จะทำให้เราได้พบกับความอิ่มเอิบและมีความสุขเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของผู้รับ นั่นคือความสุขที่เกิดจากการทำความดีเพียงเท่านี้สวรรค์ก็เกิดขึ้นในใจแล้วโยม นะฮะ นี่มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะลบล้างวิบากกรรมให้กับเราท่านทั้งหลาย หรือแม้แต่การสร้างประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนาก็เหมือนกันโยม ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามก็ล้วนแต่เป็นการสร้างกุศลกรรมที่ยิ่งใหญ่ ตามความเชื่อของคนโบราณนะโยมนะ ตามความเชื่อของคนโบราณนะโดยเฉพาะเขาบอกว่าการสร้างศาลาการสร้างอุโบสถเนี่ยนะที่พระอาจารย์กำลังพาเราท่านทั้งหลายในการที่บอกบุญเกี่ยวกับเรื่อง บุญ ผ้าป่า สามัคคีออนไลน์เพื่อที่จะระดมทุนในการที่จะสร้างอุโบสถที่จะทอดในวันที่หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้โยม เป็นบุญใหญ่นะคนโบราณนั่นว่าการสร้างศาลาสร้างอุโบสถ เหมือนเป็นการสร้างวิมานให้แก่ตนเองเมื่อได้เกิดในภพภูมิ ในเมื่อได้เกิดในภพภูมิเทวดานั่นเองหรือเกิดในชาติหน้าก็จะมั่งมีเงินทองเกิดในที่สุขสบายไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทอง การสร้างศาลาและอุโบสถเนี่ยช่วยสะเดาะเคราะห์หนักได้เพราะได้กุศลมากนะโยมนะ เคราะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จะเจรจาได้โดยง่าย หากคิดจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์โยมฟังดีๆนะ หากคิดที่จะลงทุนเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องอสังหาริมทรัพย์นี่หรือต้องการจะทำการใหญ่แล้วโยม นะ บริจาคเงินเพื่อสร้างศาลาวัดสร้างอุโบสถเนี่ย จะเป็นการสะสมบุญไปในตัวนะ การงานที่ทำอยู่ก็จะสำเร็จลุล่วงโดยง่าย อ่ะทีนี้โยมวิธีการในการที่จะลบล้างวิบากกรรมให้กับเราอีกก็คือการทำบุญตักบาตร โยมความเชื่อที่มีมาเนิ่นนานการทำบุญตักบาตรนี่เหมือนเป็นการสะสมเครื่องอุปโภคบริโภคไว้ใช้เมื่อยามที่ล่วงลับไปแล้วนะเมื่อเกิดในชาติใดภพใดจะได้ไม่ต้องอดอยาก เกิดในสถานที่ดีๆมีรูปร่างหน้าตาสวยงามผิวพรรณผุดผ่อง การสร้างกุศลกรรมด้วยวิธีนิยมจึงไม่นิยมทำเพื่อสะเดาะเคราะห์แต่เป็นการสะสมบุญกุศลทีละเล็กทีละน้อย เพื่อสร้างบารมีให้แก่ตนเองนะอาจจะมีบ้างที่ทำแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อขออโหสิกรรมบ้างก็ได้ แต่หลักๆแหละบุญตัวนี้ก็จะหนุนน้อมนำให้เราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จ มีกินมีใช้มันก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการที่จะ ช่วยลดล้างวิบากกรรมนะให้กับเรา มันกับมันมีเสลดอยู่ในคอ มันจะเป็นหวัดยังไงไม่รู้ มันจะเป็นไม่สบายยังไงไม่รู้ <laughs> ขออภัยนะโยมนะ หากพูดไปด้วยอาจจะมีเสียง ฮึนทันฮึนฮัดไปด้วยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูต่อโยม วิธีในการที่จะลบล้างวิบากกรรม อีกวิธีหนึ่งก็คือการถวายหลอดไฟให้กับวัด โยมสมัยก่อนนี่จะเป็นการถวายต้นเทียนนะซึ่งโดยมากนี่จะนิยมทำกันในวันเข้าพรรษา แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นโยมเดี๋ยวนี้วัดวาอารามมีไฟฟ้ากันหมดแล้ว การถวายเทียนให้วัดนี้จึงนิยมลดน้อยลงแต่ก็ยังให้ความสำคัญกันมากอยู่นะโยมนะในต่างจังหวัดก็ยังนิยมกันมาก ผิดกับในกรุงเทพที่เปลี่ยนถวายหลอดไฟกันหมดนะ หรือในชนบทแถววัดพระจันทร์ก็เหมือนกันการถวายแสงสว่างให้แก่วัดโยมก็เหมือนกับเป็นการมอบทางสว่างให้แก่ตนเองนั่นแหละ ช่วย ช่วยให้มองเห็นปัญหาช่วยให้มองเห็นทางออกของปัญหา เกิดในภายภาคหน้าก็จะช่วยให้มีปัญญาหลักแหลมไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงตานะฮะ ยิ่งถ้าจะให้ดีโซลาร์เซลล์มันจะประหยัดค่าไฟให้กับทางวัดด้วย นะฮะ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง และอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะลบล้างวิบากกรรมก็ ด้วยการถวายสังฆทานโยม นะด้วยการถวายสังฆทานนะโดยมากเนี่ยจะเป็นการทำบุญเพื่อการถวายสังฆทานเนี่ยโยมโดยมากจะเป็นการทำบุญเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร หรือญาติที่ล่วงลับไปแล้วเพราะการถวายสิ่งของแด่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยถือว่าได้กุศลมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยแล้วโยม ยิ่งได้กุศลมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะอีกในหนึ่งที่มีความเชื่อมาตั้งแต่ครั้งอดีตว่าการถวายสังฆทานด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ย เหมือนเป็นการสะสมบุญให้ได้รับความอุดมสมบูรณ์ในภายภาคหน้า จะไม่ขาดแคลนไม่อดอยากนะการถวาย น้ำดื่มก็เพื่อที่จะให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจะส่งผลให้เกิดในที่อุดมสมบูรณ์ไม่แห้งแล้งในภายภาคหน้า นี่คืออานิสงส์ นะฮะ มันจะเป็นการลบล้างวิบากกรรมให้ชีวิตของเราดีขึ้นเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะนะ วิธีในการที่จะลดล้างวิบาก นะกรรมที่เรากำลังประสบพบเจออยู่นะพระอาจารย์แนะนำด้วยการให้ทานใช่ไหมหรือว่าด้วยการทำบุญ มันจะเป็นการสะเดาะเคราะห์นะฮะโดยเฉพาะ การสะเดาะเคราะห์ด้วยการถวายสังฆทานนั้นนะส่วนมากเนี่ยมักจะนิยมทำกันหลังจากที่ประสบกับเคราะห์กรรมหนักๆใช่ไหมโยม หรือแม้แต่ฟาดเคราะห์ไม่ว่าจะจากอุบัติเหตุนะจากการถูกทำร้ายร่างกาย ก็ได้นะหรือ เป็นการเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวกับตนของเรานะฮะ โดยเฉพาะ พระอาจารย์ก็แนะนำอยู่เป็นประจำนะใครที่ชีวิตมีปัญหาการเงินการงานความรักสุขภาพ นะ ก็ให้เราท่านทั้งหลายได้ลบล้างวิบากกรรมด้วยการถวาย มหาสังฆทาน คำว่ามหาก็แปลว่าใหญ่สังฆทานก็คือการถวายทานแก่สงฆ์การถวายทานครั้งใหญ่แก่สงฆ์ ซึ่ง ทำมหาสังฆทานเนี่ยโยม คนทั่วไปที่กำลังรับผลกรรมเก่านะ จนยาก นะ สาธุโขโมทนานะโยมแม่ดอกรักร่วม ทำบุญน้ำด้วยสิบแพ็ค เป็นจำนวนเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทให้คุณแม่นาโอนให้แล้วเนาะสาธุ โยมแม่ประภาวีแคฝอยก็ร่วมบุญน้ำดื่มด้วย หนึ่งพัน บาทอ่ะสาธุโขโมทนาเอาบุญด้วยกันนะโยมนะ ใครที่จะร่วมก็ร่วมได้เรื่อยๆนะครับถึงพรุ่งนี้เที่ยงนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะได้โทรสั่งให้เขามาส่ง นะ ต้องการอย่างมากเลยนะน้ำโยมเพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยสั่งน้ำเนี่ยหมดหลายแพ็คนะเพราะว่าเรามีพระมีเณรเยอะ มีผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีช่างเข้ามาทำงาน ช่างก็หลายคณะนะที่เขามาทำงาน ก็อาศัยน้ำดื่มเรา นี่แหละนะฮะ เราก็จะได้บุญได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็ วันพระด้วยนะ วันชาติวันพ่อด้วยนะโยมนะ ทำบุญนะ อธิษฐานเอาก็แล้วกัน วิธีลดล้างวิบากกรรมนะ อีกวิธีหนึ่งก็ด้วยการทำสัง ทำสังฆทานหรือว่าถวายมหาสังฆทาน นะโดยเฉพาะ มหาสังฆทานเนี่ยโยม นะคนที่คนทั่วไปที่กำลังรับผลกรรมเก่าจนยากที่จะรับมือไหว เมื่อได้ทำครบตามที่พระอาจารย์เคยแนะนำแล้วโยมชะตาชีวิตจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นเลย อ่ะฟังดีๆโยมนะฮะ มันพูดยากนะโยมนะเหมือนมันมีเสลดมีน้ำมูก นะฮะมันจะไม่สบาย นะฮะ โดยเฉพาะโยมใครที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมีปัญหา การเงินการงานครอบครัวความรักสุขภาพก็แล้วแต่ ถ้าโยมได้ถวายมหาสังฆทานแล้ว ชะตาชีวิตจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นเลย อย่าเพิ่งเชื่อก็ได้โยมแต่ให้โยมลองปฏิบัติ คำว่ามหาสังฆทานประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะฟังดีๆโยมโยมต้องเตรียมให้ครบ ตามที่พระอาจารย์ว่าต่อไปนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาถวายที่วัดพระอาจารย์ไม่จำเป็นต้องถวายกับพระอาจารย์ก็ได้ถวายที่วัดของท่านก็ได้บ้านของท่านก็ได้แต่ต้องเตรียมของให้ครบตามที่พระอาจารย์จะบอกนี้ อ่านั่นก็คือเตรียมอาหารคาวหวานครบน้ำสะอาดดอกไม้ธูปเทียน อ่าวัตถุทานที่จัดเป็นปัจจัยสี่ก็คือเครื่องบวชพระก็ได้แก่ไตรจีวร บาตรพร้อมกับตาลปัตรยารักษาโรคของใช้ของสงฆ์ต่างๆตามที่สมควร และที่ขาดไม่ได้ก็คือหนังสือธรรมะหนึ่งเล่ม พระพุทธรูปประจำวันเกิดของตนให้หน้าตักเก้านิ้วขึ้นไปนะโยมนะไม่ว่าจะเป็นวัสดุใดก็ใช้ได้ทั้งนั้น ถาดเงินหนึ่งถาดเอาไว้ใส่อาหารคาวหวานทั้งหมดรวมกัน ถาดทองเหลืองหนึ่งถาดเอาไว้ใส่ของพระสงฆ์แล้วก็พระพุทธรูป แล้วก็หากิ่งไม้สามง่ามหนึ่งอันเหมือนเวลาเราทอดผ้าป่านะแล้วก็ให้ไปถวายกับพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูงที่เราจะหาได้ ถ้าหาไม่ได้จริงๆโยมหรือไม่ทราบก็ให้ถวายกับเจ้าวาดวัด หรือถ้าอยากจะได้บุญมากมายมหาศาลก็ให้ตั้งจิต ถวายพระพุทธเจ้า หรือพระปัจเจกพุทธเจ้านะพระอรหันต์หรือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะฮะเพื่ออะไรโยมเพื่อให้อานิสงส์ของบุญจะได้มากขึ้นทวีคูณนะ แล้วเวลาถวายก็ให้เอากิ่งไม้นั้นตั้งขึ้น นะฮะ เหมือนที่เราเห็นในถังผ้าป่าทั้งหลายนั่นแหละโยมเอาผ้าไตรจีวรนั้นพาด พระสงฆ์ท่านก็จะรับแล้วก็จะชักออกไปเมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็ให้กรวดน้ำอุทิศบุญแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะฮะ การที่พระอาจารย์แนะนำให้ถวายอาหารข้าวหวานให้ครบนั้นเพราะอะไรโยมเพราะเจ้ากรรมนายเวรบางท่านนั้นน่ะอยู่ในภาวะที่หิวกระหาย ไม่มีใครทำบุญให้ ยิ่งหิวก็ยิ่งโกรธแค้น หลายเท่ากับคนที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ ที่เครื่องบวชพระ เครื่องบวชพระไม่ว่าจะเป็นจีวรละโยม นั่นก็จะเป็นเครื่องนุ่งห่มทิพย์ในกรณีที่เขาไม่มีเสื้อผ้าที่จะสวมใส่ นะฮะ การถวายพระพุทธรูปนั้นก็จะนำให้เขา ทำให้นำเข้าถึงแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นที่พึ่งของเขาได้จริงนั่นเองนะฮะ ส่วนหนังสือธรรมะก็จะทำให้เขาเข้าใจในพระธรรม ที่จะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้จริง ลดความอาฆาตมาตร้ายลงถาดเงินถาดทองนั้นก็จะเป็นการช่วยให้เขามีชนะมีภาชนะ เก็บกักของทิพย์ และที่เขาได้รับแล้วก็จะนำมาใช้เมื่อใดก็ได้ นะการกระทำ มหาสังฆทานโยมทำเดือนละหนึ่งครั้งนะโยมนะแล้วก็ต้องให้ตรงกับวันเกิด หรือสำหรับคนที่ดวงตกมากๆก็ให้ทำต้องต้องรีบทำเสียโดยด่วนเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะโยมนะนะวันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้แหละโยม นั้นรู้สึกกลืนน้ำลายไม่ลงแล้วโยม นะครับ อ่ะก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะอนุโมทนาบุญขอบคุณกับทุกท่านทุกคนที่ได้ เสียสละเวลาในการมาฟังธรรมะ พร้อมทั้งได้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ร่วมกันเผยแผ่ธรรมไปด้วยกัน อนุโมทนาบุญกับทุกเสียงทุกสายทุกหมายเลขทุกความคิดเห็น นะเป็นกำลังใจอย่างดียิ่งให้กับพระอาจารย์นะครับขอผลบุญที่ทำนี้ หรือความดีที่ทำในครั้งไหนให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัย จิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุขกินไม่ไหวใช้ไม่หมด อดไม่มีได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสาธุ